วงล้อแห่งกาลเวลาวันนี้จะพูดถึงวงล้อแห่งกาลเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองสังเกตดูนะครับวันนี้ปีที่แล้วหรือช่วงเดือนนี้ของปีที่แล้ว
อืม
เราทำอะไรอยู่นะครับมันจะวนกลับมาให้เราทำอีก
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้เดือนนี้ของปีที่แล้วเราไปท่องเที่ยวอยู่เราก็จะท่องเที่ยว นะครับลองสังเกตดูนะ
จ้ะ
ถ้าวันนี้เดือนนี้ของปีที่แล้วเราเสียคนรักไปจัดงานศพ มันก็จะกลับมาจัดงานศพ
แบบนี้แก้ไขยังไงคะโค้ชเอก
อย่าเสียใจให้นาน นะครับ
ลืมได้ลืมเลย
ลืมได้ลืมเพราะฉะนั้น ลองสังเกตเลยวันนี้เดือนนี้ปีนี้ ช่วงเดือนนี้ เดือนมกราของปีนั้นเราได้ของขวัญเยอะแยะมากมายจากผู้ใหญ่อีกปีต่อๆไปเราก็ได้อีก
ปีเนี้ยคุณไปย้อนดู Facebook ปีเนี้ยคุณอยู่ที่หาดอะไร
ใช่
คุณจะดิ้นรนอยากเที่ยวมาก
อยากเที่ยวมากจิตใต้สำนึกเขาจำ
<laughs> แล้วสุดท้าย ใช่คุณก็จะไปอยู่ตรงนั้น
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้วงล้อแห่งกาลเวลาก็สำคัญเหมือนกัน
มาก
นะครับ
รักษาอารมณ์ให้ดี
ครับ
ที่สุดกล่าวขอบคุณกล่าวบอกรักตลอดเวลาค่ะ